พี่เอกพี่
อืม
อยากยกเลิกบัตรเครดิตใน Apple Store เนี่ยต้องทำยังไง
อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ดี จริง ๆ แล้วมีหลายคนมาก ๆ นะ ก็คือแบบว่าเอาบัตรเครดิตไปผูกกับ Apple Store ไว้ <laughs> มีหลายคนถามมัน แล้วคราวนี้คุณลูกคุณลูกไปกดสั่งซื้อสั่งซื้อยับเลย ทีนี้มันก็ตัดบัตรเครดิตยับเลยครับ บิลมาสิ้นเดือนนี่คือยาวเลย ทีนี้วิธีเอาบัตรเครดิตออกนะครับ ก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ตั้งค่าครับทุกคน เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่บัญชี iCloud ของเราอันบนสุดที่มีรูปเรานะ ทีนี้ตรงนี้มันจะมีการชำระเงิน การจัดส่ง การลงชื่อด้วยความปลอดภัยเห็นไหมครับ การสมัครรับนะครับ วิธีดูอย่างแรกก่อนนะ ให้เราไปที่การสมัครรับนะ กดเข้าไปที่การสมัครรับปุ๊บ อ่าพอเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นมันจะมีคำว่าใช้งานอยู่นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างกับไม่ทำงานเห็นไหมทีนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้ ทั้งหมดที่ขึ้นตรงใช้งานอยู่ นั่นแปลว่าแอปทั้งหมดที่อยู่ตรงใช้งานอยู่นะครับ มันตัดบัตรเครดิตอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าเลื่อนมาข้างล่างนะ ไม่ใช้งานอันนี้คือไม่ได้ตัดบัตรแล้ว วิธีเช็คก็คือเราก็แค่ดูว่าแอปไหนที่เราไม่อยากให้มันตัดเงินในบัตรเครดิตเรา มีแอปไหนบ้างก็เลื่อนไปอ่ะสมมติว่าเราเอานี้เราไม่อยากให้มันตัดแล้วเราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็มันจะมีคำว่ายกเลิกการสมัครรับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็กดยืนยันการยกเลิกแค่นั้นเองนี่แค่นี้ ทีนี้พอมันยกเลิกเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้ยกเลิกการสมัครรับของคุณเรียบร้อยก็คือยกเลิกที่จะตัดบัตรเครดิตแล้ว นั่นแปลว่าแอปนี้จะถูกใช้งานจนมันหมดอายุ หลังจากหมดอายุมันก็จะไม่ตัดบัตรเรียบร้อย แต่ว่ามันอาจจะยังอยู่ตรงใช้งานนะครับ มันจะมีสีแดงๆแจ้งเตือนว่ากำลังจะหมดอายุอะไรแบบนี้นะ ก็ลองดูว่าแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็กดยกเลิกไปนะครับ